สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้เราก็พามาชมคอกนกกระจอกเทศของเราอีกหนึ่งคอกนะครับ ที่อยู่ ฝั่งตรงกันข้ามเยื้องๆกับคอกใหญ่ของเราอีกคอกหนึ่งนะครับผมคอกนี้จะทำไว้ประมาณ สี่ล็อกนะครับผมอันนี้ถ่ายให้ดูเป็นหญ้าเนเปีย ที่เราเลี้ยงไว้เออที่เราปลูกไว้ เลี้ยงนกกระจอกเทศนะครับผม คอกที่หนึ่งคือเจ้าฟิลิปครับผมคอกที่หนึ่งคือเจ้าฟิลิปนะครับผม ตัวนี้ก็อายุเกือบสามปีแล้วครับน้องนกก็มีอาการเริ่มเป็นสัดแล้วนะครับผม ลักษณะการเป็นสัดของนกกระจอกเทศก็จะคือ หนึ่งเขาจะมีอาการลำแพนครับผมเจอหน้าคนเลี้ยงหรือว่าเจอคนอื่นที่เข้ามาดูเขาก็จะมานั่งลำนั่งคุกเข่าแล้วก็ ส่ายหัวไปมาลักษณะนี้คืออาการของนกกระจอกเทศ เริ่มเป็นสัดนะครับผมถึงฤดูกาลเขาก็จะเริ่มอยากผสมตัวเมียอยากหาคู่นะครับผมแต่ตอนนี้ เรายังไม่ได้เอาตัวเมียเข้าให้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้หนึ่งติดฝน สองน้องนกของเรายังไม่ได้พร้อมเต็มที่นะครับผมเราดูอาการเขาก่อนนะครับผมก็น่าจะประมาณเดือนกันยานี่แหละครับกันยาหรือว่าเดือนตุลาเนี่ยก็คือจะเอาแม่พันธุ์เข้าให้เขาเลยครับผมก็จะได้จับคู่ไปในตัวเลยนะครับผม ตอนนี้อวัยวะเพศเขาก็ ดูแล้วก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับผมน่าจะ เท่าเท่าแตงกวาแล้วครับผมรอให้ใหญ่อีกนิดนึงก็ประมาณเดือนสองเดือนก็จะได้ที่พอดีนะครับในการผสม นกกระจอกเทศบางตัวก็ดุบางตัวก็ไม่ดุนะครับแล้วแต่นิสัยของเขานะครับเป็นหลักนะครับผม ไม่ใช่ว่าคอน้ำเงินจะดุอย่างเดียวก็มีคอน้ำเงินที่เชื่องเป็นคอดำที่ไม่ได้ดุมากครับผมอืมแต่ถ้าเป็นคอแดงนะก็คือดุครับผม ก็ก็เหมือนกับคนนะครับผมบางคนก็นิสัยไม่เหมือนกันครับมันมันรวมกันไม่ได้ครับผมแล้วแต่นะครับผม ว่าเราจะเจอตัวดุหรือว่าตัวไม่ดุครับผม ครับการเลี้ยงการเอาใจใส่การดูแลก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการทำให้ลดภาระการ นกดุครับผมถ้าเราคุกคีกับเขาตลอดเขาก็รู้ว่าเราเป็นเจ้าของครับพวกพวกนี้มีความจำดีมากนะครับผม ตัวนี้คอกที่สองก็คือเจ้าบิ๊กฟุตนะครับผม บิ๊กฟุตกับแม่ลำพูนครับผมเราเพิ่งเอาเข้ามาใหม่ประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วนะครับผม ก็จะมาอยู่ในคอกนี้เขาก็นิ่งๆครับผมก็กินอาหารเก่งทุกตัวเลยเจ้าบิ๊กฟุตตอนนี้ก็เริ่มร้องแล้วครับผมเริ่มเปล่งเปล่งเสียงร้องรำทำเพลงแล้วครับผมก็รำบ้างเป็นปะปายครับผม น่าจะปลายปีนี้ก็น่าจะผสมได้แล้วครับผมบิ๊กฟุตเขาก็เป็นหนุ่มเกือบเกือบเต็มที่แล้วนะครับผม ในการผสมพันธุ์ของนกกระจอกเทศก็ ก็จะผสมตามฤดูกาลของเขานะครับ เริ่มจากตุลาไปนะครับผมถ้าเป็น โดยธรรมชาติหน้าฝนเขาจะไม่ผสมพันธุ์ครับ เหมือนกับว่าเขาจะ drop ไว้ครับ ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็จะไม่ไข่ ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะไม่ผสมพันธุ์ครับผมแต่ก็มีเป็นนกบางตัวนะครับที่ผสมตลอดเวลาเหมือนกับเจ้าชบานะครับ เจ้าชบาก็คือแบบ นกมีความต้องการเยอะมากครับ ต้องให้แม่พันธุ์หนึ่งแม่พันธุ์ประมาณ สองถึงสาม ตัวได้นะครับ ถึงจะเอาอยู่ มาชมคอกนี้อีกครับผมช่องนี้คอกนี้คืออ่า เป็นเจ้าข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าครับผมคู่นี้ก็ ติดจองไว้แล้วครับผมคู่นี้ก็รอเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่กำลังทำใบเคลื่อนย้ายอยู่นะครับผมพอดีลูกค้าก็วางมัดจำเรียบร้อยแล้วล่ะครับผมเขาได้บ้านใหม่แล้วนะครับผม คู่นี้ก็ปล่อยออกเรียบร้อยแล้วครับผมนกเชื่องดีครับผมคู่นี้นกสวยสวยดีเชื่องด้วยนะครับผมรู้รู้ภาษาครับผมตัวนี้ ไม่ดุนะครับ เจ้าของใหม่ต้องต้องบอกเลยว่าคู่นี้ไม่ดุครับผมถ้าคู่ดุผมก็บอกว่าดุถ้าไม่ดุก็คือไม่ดุครับผมก็คือสามารถเข้าไปให้อาหารได้ด้านในเลยครับผม อีกข้องหนึ่งก็คือเจ้าแดงครับผมเจ้าแดงแล้วก็ทองหยิบทองหยอดครับผม นี่แหละอ่าตัวเมียสองตัวนี่แหละก็จะแบ่งไปให้อ่าเจ้า เจ้าฟิลิปตัวหนึ่งครับผมประมาณตุลานี่ก็จะเอาไปเข้าคอกอีกคอกหนึ่งคอกข้างหน้านะครับผมให้เจ้าฟิลิปหนึ่งตัว เพราะว่านกกระจอกชุดนี้ก็สามารถคุมได้ครับหนึ่งหนึ่งถึงสองตัวแต่ก็ต้องดูดูการผสมจริงครับว่าตัวนกเขาจะทำงานได้เต็มที่ไหมถ้าทำงานได้เต็มที่เราก็หาตัวเมียให้เขาเพิ่มนะครับผม ต้องดูนิสัยนกเป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าจะ ตัวผู้หนึ่งเมียสองเมียสามอย่างเดียว มันก็ไม่ใช่นะครับผมบางตัวมันคุมได้จริงๆแต่บางตัวมันคุมไม่ได้นะครับมันก็คุมเฉพาะ เมีย เมียหลวงมันครับผมมันก็คุมเฉพาะเมียหลวงของเขานะครับไม่ใช่ว่า ตัวหนึ่งต่อสองต่อสามครับก็ตัวที่สองตัวที่สามอาจจะเป็นไข่ลมครับผม ถ้าไข่ลมก็ต้องหมายความว่านกจะไม่มีเชื้อเพราะว่าตัวผู้ไม่ผสมครับ ถึงเวลาผสมพันธุ์ส่วนมากตัวผู้เขาจะผสมพันธุ์เฉพาะตัวที่ชอบ แต่ตัวที่ไม่ชอบตัวที่สองตัวที่สามก็จะไม่ผสมพันธุ์ครับผม ถึงจะนั่งลงก็ไม่ผสมครับแล้วแต่บางตัวเลยนะครับแต่ส่วนมากเท่าที่ผมเจอก็คือเขาจะผสมแค่หนึ่งต่อหนึ่งครับผมช่วงนี้ แต่ถ้าเป็นตัวโอเคถ้าเป็นตัวแบบ ผสมเก่งๆเขาผสมได้ครับผมผสมสองตัวถึงสามตัวก็ผสมได้ครับผมดูนิสัยนกเป็นหลักนะครับ ก็ทางฟาร์มเราก็พยายามว่า เวลาขายลูกนกให้ลูกค้าก็จะแนะนำว่าให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็ยังดีถ้าสองต่อหนึ่งก็แล้วแต่นะครับผมก็ได้ครับถ้าถ้าเกิดว่าตัวเมียมันมีเยอะเราก็สามารถแบ่งได้ในหนึ่งต่อสองได้ครับแต่ถ้าบางทีตัวเมียเมียมันน้อยก็ต้องแบ่งเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม ทางฟาร์มเรายังจำหน่ายเป็นราคาเดียวกันนะครับผม ส่วนเรื่องอาหารของนกใหญ่ก็อย่างที่ผมเรียนมาเบื้องต้นนะครับผมมีหญ้าเนเปีย นรกจักรพรรดิหญ้าหวานอิสราเอล แพงโกลงแพงโกล่าอะไรนี่ก็สามารถกินได้หมดนะครับผมเหมือนวัวควายเลยการเลี้ยงนกกระจอกเทศ แต่ต้องต้องต้องสับให้นะครับ เพราะว่านกเขาไม่มีฟันนะครับ ต้องสับให้แล้วก็พวกนี้เขาจะกินดินกินทรายเข้าไปเพื่อที่จะเป็นกระเพาะบดให้เขานะครับผม อาหารเสริมต่างๆ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตามพื้นที่ได้นะครับ ถ้าเป็นโซนภาคใต้อาจจะมีพวก กากปาล์มนะครับ สามารถผสมให้น้องนกได้นะครับผม ถ้าโซนอีสานเราก็จะเป็นพวกถั่ว ข้าวโพดอย่างนี้ครับ หรือไม่ก็ลำจากโรงสีครับผมสามารถเลี้ยงนกได้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ นกคู่นี้ก็อ้วนครับ คู่ที่จะเดินไปเชียงใหม่ดูครับ อ่าคือเต็มเลยครับ ดูดูดูขนเขาแล้วก็ลำตัวครับ คือนกเต็มเลยครับผม นกอายุสามปีแล้วนะครับผม อายุสามปีแล้วให้ไข่มาแล้วครับ ชุดหนึ่งแต่ชุดนี้ก็น่าจะตุลาเนี่ยก็จะเริ่มให้ไข่อีกแล้วนะครับผม ก็ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทางฟาร์มเราก็จะมี ไซส์พ่อแม่พันธุ์ไว้จำหน่ายอยู่นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาถามสอบถามผมได้นะครับว่าตั้งแต่ ลูกนกบ้างนกหนึ่งปีบ้างนกสองปีนกสามปีก็ลองโทรมาสอบถามดูนะครับ นกเราจะมีเป็นช่วงๆนะครับ ไม่ได้ว่ามีตลอดไปนะครับผม ถ้าผมจะขายหรือว่าโพสต์เนี่ยก็ก็ให้ลูกค้าหรือว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจโทรมาสอบถามก่อนดีกว่านะครับผม โอเค นกสวยๆจาก JT ฟาร์มของเรานะครับ ต้องบอกเรียนลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามอยู่ในช่อง YouTube ของเราก็ตอนนี้ ทาง Facebook ของเราก็ได้เปิดอีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อนะครับผมเป็นเป็นเพจเพจ JT ตัว K ตัว T ฟาร์มภาษาอังกฤษแล้วก็เป็น ภาษาไทยนกกระจอกเทศสุรินทร์นะครับ เป็นเพจสำรองไว้ไว้ควบคู่ไปกับเพจนกกระจอกเทศ แล้วก็ควบคู่ไปกับช่อง YouTube นะครับ เราจะลงทั้งสองช่องบางทีก็ลูกค้าสนใจก็ เข้าไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ของเราด้วยนะครับผม โอเค ถ้าไงก็มี เรื่องอยากจะปรึกษาก็สามารถกิ้งก้างมาโทรมาปรึกษากับทางฟาร์มเราได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่หรือไม่ก็คนที่อยากจะทดลองเลี้ยงครับ สามารถโทรมาคุยได้นะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม